สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro 5956 รู้แผนที่คุณก็มีทางเดิน เจอกันอีกแล้วนะคะกับคลิปการพยากรณ์ดวงภาพรวมแบบรายเดือน คลิปนี้คือเดือนมิถุนายน 2564 สำหรับท่านที่เกิดราศีกันย์หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม หากท่านใดทราบลัคนาตัวเองว่ามีลัคนากันย์ชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณคุณกันมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมกันมาทุกๆคลิปเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆมาในณที่นี้ด้วยค่ะ หากท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านด้วยเช่นกัน ก็เข้าเรื่องเลยเนาะไม่เสียเวลานะคะ มาดูซิว่าในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยพอจะมีอะไรที่เป็นประโยชน์มาบอกกับคุณกันกันบ้างเนาะตัวตนนะคะใบแรกได้2ดาบเข้ามา2ดาบนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ด้านหน้าก็จะมีความเปรี้ยงปร้างเกรี้ยวกราดไปนิดนึงเนาะแต่พอเวลาได้ข้างหลังเนี่ยค่ะ เห็นความสงบค่ะ คุณกันหลายๆท่านเลยเนาะในเดือนนี้เนี่ยอาจจะต้องการความสงบตัวเองมากๆเลย อาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยอยากจะพูดคุยอะไรกับใครสักเท่าไหร่ เพราะว่าเรามีเรื่องจะต้องให้คิดหรือเปล่าคะ หรือว่าแบตมันกำลังจะหมดแล้วเนี่ย4ดาบ4ดาบมันอยู่ในตำแหน่งของปัญหาแบบนี้นะคะ มันเหนื่อยอ่ะ มันเห็นการเหนื่อย มันเห็นการที่ บางครั้งมันมีความท้อแท้เข้ามาเหมือนกันนะกับสิ่งต่างๆ ที่เราได้ฝ่าฟันกันมาตลอดชีวิตเลยเนี่ย แล้วมันยังไม่ได้ดังอกดังใจสักเท่าไหร่ มันเห็นความเหนื่อยเข้ามาแล้ว2ดาบในเดือนนี้นะคะ มันก็ยังเห็นความนิ่งยังเห็นความสงบอยู่เช่นกัน การนิ่งการสงบในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของเราอยากจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า มันมีเรื่องให้เลือก2ทางหรือเปล่า2ทาง3ทางแล้วแต่นะคะ แล้วเรายังตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลย มันยังมีความลังเลอยู่ หรือกำลังพินิจพิเคราะห์อยู่ก็ได้เช่นกัน แล้วปลายเดือนเนี่ยมันมีโอกาสตัดสินใจได้ไหม มีนะคะ1ดาบเข้ามานะอยู่ในตำแหน่งของไพ่สรุปสุดท้ายพอดีเนี่ย คุณจะเลือกค่ะ คุณจะเลือกได้ จากที่คุณถือ2ดาบเนี่ย มันจะเหลือ1ดาบ มันเห็นความมุ่งมั่น มันเห็นการที่จะต้องทำแล้ว ต้องทำแล้ว คุณจะไม่ปล่อยแล้วนะคะ ในสิ่งต่างๆที่คุณปล่อยมานานแล้ว มันนิ่งมานานแล้ว คุณอยากจะลงมือทำอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าล่ะ ในเดือนนี้2ไม้เข้ามานะ อะไรก็ตามแต่นะคะ ที่เราอยากจะเริ่มทำจริงๆ คุณต้องลงมือทำนะ ถ้าเกิดว่าคุณลงมือทำได้จริงๆเนี่ย เห็นไหมคะ ผู้ชายคนนี้เขากำลังมองไปถึงอนาคต มองไปถึงดวงอาทิตย์ ถ้าคุณได้ลงมือทำจริงๆ คุณเลือกทำจริงๆแล้วเนี่ย ความสำเร็จมันเข้าข้างเรานะ เนี่ย คุณได้ The Empress เข้ามาอยู่ข้างๆประกบตัวเลยนะคะ The Empress เนี่ยคือความสมบูรณ์ค่ะ คือสิ่งต่างๆที่เราได้คาดหวังเอาไว้นั่นน่ะ มันมีโอกาสเหลือเกินที่คุณจะเดินตามไปสิ่งที่คุณฝันน่ะ ประเด็นคือมันจะต้องลงมือทำค่ะ แล้วการลงมือทำในที่นี้ มีคนช่วยนะ เอาจริงๆแล้วไพ่ผู้หญิงเข้ามาต้อง3ใบเลยนะคะ The Empress เข้ามาประกบตัวนะ แล้วก็มี Queen เหรียญเข้ามา Queen เหรียญข้างหน้าแบบนี้นะคะ โอเค ถึงแม้ว่าเราหยิบได้ข้างหลังก็ไม่ได้เสียหายค่ะ Queen ไม้ Queen ไม้ก็มีข้างหน้าเนาะ เราหยิบได้ข้างหลังมาก็ไม่เป็นไร แต่ว่า Queen ไม้เนี่ยมันอาจจะแสดงถึงความคิดของเราที่มันยังดูสับสนไปบ้าง มันยังจับต้นชนปลายไม่ถูกเท่าไหร่ คุณก็เลยจะต้องนิ่งไงในเดือนนี้นะคะ ลองนิ่งดู พินิจพิเคราะห์ดูว่าเรากำลังจะเลือกอะไรบางอย่าง ตอนนี้นะคะ 7 เหรียญเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของความรู้สึกเนี่ย มันก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เรากำลังมองว่าคุ้มค่าหรือเปล่า กับสิ่งที่เราลงทุนลงแรงอะไรไปก่อนหน้านี้ แล้วแต่เนาะว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ จะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้ เรื่องธุรกิจการงานก็ได้ หรือลงเวลาลงแรงทุกอย่างที่คุณ แลกไปเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่าเอาละในเดือนนี้ คุณจะเริ่มชัดเจนนะ เพราะว่าตัวคุณนิ่งมากๆเลยเนาะ เข้าเรื่องงาน งานประจำในเดือนนี้นะคะ ก็พอมี8ไม้เข้ามาเนี่ย มันก็อาจจะมีงานเพิ่มจำนวนมากขึ้น โดยที่เราไม่ได้ตั้งรับไม่ได้ตั้งตัวเลย แล้วแต่ละอย่างแต่ละงานเนี่ย มันไม่ใช่แบบ <laughs> ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นข้างหน้านะ มันก็ยังดูความสว่างไสวเนาะ แต่ว่าเราหยิบได้ข้างหลังมาเนี่ย แต่ละอย่างแต่ละงานเนี่ย มันดันจะต้องทำให้เร็วๆ ทำให้มันเสร็จเร็วๆ ก็มองว่าเหนื่อยนะในเดือนนี้งานประจำนะคะ โดยเฉพาะถ้าเราเป็นระดับหัวหน้า ที่พูดว่าเป็นระดับหัวหน้าเนี่ย เพราะว่าคุณมี The Empress เข้ามาอยู่ข้างๆ แล้วก็มี Queen เข้ามาตั้ง2ใบนะ ก็จะเหนื่อยมากหน่อยเนาะ มันเหมือนกับเราจะต้องไปวางกฎวางระเบียบอะไรหลายๆอย่างมากมาย มองว่าเพื่อร่วมงานก็ได้ หรือว่าเป็นลูกน้องของเราก็ได้ ลูกน้องของเรามันไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่ <laughs> ลูกน้องของเรานะคะ คนในทีมงานก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของหัวหน้าเนี่ย คนในทีมงานก็ได้นะคะ ดูเหมือนแต่ละท่านเนี่ย ก็แบตหมดนั่งคอพับคออ่อนกันเป็นแถวแล้วนี่แหละ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ถ้าคุณอยู่ในระดับหัวหน้าเนี่ย อาจจะต้องวางแผนใหม่ไหมคะ นิ่งแล้วก็มองดูว่าเราจะจัดการกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบฉับพลันแบบนี้เนี่ยได้อย่างไร แต่สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะ1ดาบ 1ดาบคุณหาทางออกได้แหละ มันอาจจะมีความวุ่นวาย <laughs> ยุ่งเหยิงอะไรไปบ้าง ควีนไม้ มันก็มีบ้าง มันก็มีบ้างนะคะ แต่ค่อยๆจัดกันไปเนาะ มองว่าหาทางออกได้ แต่หากท่านใดที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งหัวหน้า ก็ทำงานปกติธรรมดาทั่วๆไปนะคะ ในเดือนนี้ก็ยังเห็นการเหนื่อยอยู่นะ คุณจะต้องรับผิดชอบอะไรที่มัน มากขึ้นแหละ แต่มองว่าเป็นการรับผิดชอบที่มันดีขึ้น มันสูงขึ้น โดยเฉพาะสุภาพสตรี ท่านหญิงนะคะ ถ้าเกิดว่ากำลังชมคลิปนี้อยู่เนาะ แล้วคุณเป็นสุภาพสตรีเนี่ย โอกาสที่คุณจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันมีนะ Impress เข้ามา แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ มีควีนเข้ามาตั้ง2ใบ ถึงแม้ว่าจะเป็นด้านหลังก็เถอะ แต่มันก็มีโอกาสที่จะดีขึ้น อาจจะช้ากว่าที่เราต้องการไปหน่อย แต่มันมีโอกาส ก็เอาเป็นว่าอะไรที่มันเปรี้ยงปร้างเข้ามานะคะ มองว่ามันดี คุณก็ต้องประคับประคองตั้งรับให้ดีเนาะ เหนื่อยไหม เหนื่อยแน่ค่ะ เหนื่อยแน่ แล้วถ้าเราได้รับผิดชอบอะไรมากขึ้น เงินล่ะ ค่าตอบแทนล่ะ ก็ยังมองเห็นว่ามันอาจจะยังไม่ได้เท่าที่เราต้องการนะคะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะมาทีหลัง <laughs> ก็แล้วกันเนาะ เอาเรื่องงานประจำผ่านไป อ๋อ ถ้าบริษัทของเรานะคะ ถ้าบริษัทของเราหรือว่าหน้าที่ของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเจรจาการติดต่อ การ เหมือนกับเป็นเอเจนซี่ก็ได้นะคะ เป็นตัวกลางก็ได้นะ เพราะว่า2ดาบมันหมายถึงการเจรจาการติดต่อสื่อสารนะคะ ต่างประเทศก็ได้ ในประเทศก็ได้ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์ก็ได้นะ เป็น call center ก็ได้เนาะ หรือว่าเป็นการติดต่อทางอีเมลอะไรก็ตามแต่เนี่ย ในเดือนนี้ มันอาจจะมีเรื่องฉุกละหุกเข้ามา หรือมีปัญหาอะไรที่มันเร่งด่วน ที่คุณจะต้องเข้าไปแก้ไข ให้อย่างเร็วๆเนี่ยเอาจริงๆ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา คุณจัดการได้นะ 1 ดาบสวยนะคะ หรือไม่มีคนช่วยนะ มีคนช่วยก็เห็นเป็นผู้หญิงด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้างานของเราก็ได้นะ หัวหน้างานเดือนนี้สวยงามมากเลย เขาสามารถจะช่วยเหลือคุณได้เลย ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไร ไม่แย่นะ แค่เพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกน้องเท่านั้นเองแหละ <laughs> ที่จะต้องรอบคอบให้มากนะคะ พนักงานประจำผ่านไปแล้ว ต่อมาคนที่รองานใหม่ รองานใหม่ในเดือนนี้ก็รอมานี่ รอมานานแล้วเหมือนกันเนาะ แล้วในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้หรือเปล่า คิดว่ามีข่าวค่ะ 8ไม้เข้ามาเนี่ย มีข่าวอย่างฉับพลันเข้ามาเลย แล้วก็คุณกำลังจะต้องเลือกแล้วว่าเราจะไปดีไหม อันนี้ในกรณีที่งานใหม่แบบเราไม่ได้มีงานทำด้วย แล้วก็คนที่ อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะลาออกแล้วนะคะกำลังรอเรื่องของงานใหม่เนี่ยมันมีโอกาสไหม มันมีโอกาสนะ แต่ดูเหมือนคุณยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เลยเนาะ คุณยังตัดสินใจอะไรไม่ค่อยเด็ดขาดเท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ยอาจจะอยู่ ในช่วงที่กำลังพินิจพิเคราะห์กับรายได้ที่เข้ามาหรือเปล่า มันไกลบ้านไหมอะไรไหม ลองดูค่ะ ท้ายที่สุดแล้วคุณตัดสินใจได้ คุณตัดสินใจได้นะ 1 ดาบแบบนี้ค่ะ แล้วมีนก อะไรอะหยิบใช่ไหม ช่อมะกอกแบบนี้นะคะ ก็จะแปลว่าความสำเร็จได้เช่นกัน รองานใหม่ มีคนช่วยแหละ ก็มองว่ามีคนช่วย ลองขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงดูนะคะ เนี่ยผู้ใหญ่ผู้หญิงเดือนนี้สวยมากเลยเนาะ ก็เอาเมื่อกี้นี้พูดถึงท่านหญิงไปแล้วนะคะ พูดถึงท่านชายนิดนึงก็ได้ สุภาพ ผู้ชายนะคะ ถ้าเกิดว่าฟังคลิปนี้อยู่เนาะ แล้วคุณกำลังรอเรื่องงานอยู่อะไรอยู่เนี่ย ถ้าคุณทำงานที่เป็นผู้หญิงเยอะๆ หรือไม่ทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับผู้หญิง หรือมีหัวหน้าเป็นผู้หญิงเนี่ย เขาเอ็นดูเรานะ เขาสามารถช่วยเหลือเราได้ดีนะคะ อ้าว ต่อมา คนที่รองานใหม่ไปแล้วบอกว่ามีโอกาสที่จะได้นะคะ ก็ขอลงไปในรายละเอียดนิดนึงเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณรองานใหม่แล้ว มันเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาการติดต่อจากในประเทศต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย มองว่าสวยงาม แล้วก็เป็นดาวศุกร์ ดาวศุกร์แบบนี้เกี่ยวข้องกับความสวยงามก็ได้นะคะ หรือ เกี่ยวข้องกับบริษัทที่เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มองว่าได้ดีอยู่นะ ต่อมาเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อก็ได้ เป็นข้องเกี่ยวข้องกับการสื่อการเจรจาอันนี้ก็พอได้อยู่เนาะ แล้วก็คนที่รองานใหม่ไปแล้วนะคะ ก็เจ้าของธุรกิจละ ธุรกิจส่วนตัวในเดือนนี้มันเห็นความเหนื่อยอยู่เนาะ มันอาจจะมีเรื่องราวเปร่งปร่างเข้ามาประมาณนึงเลยนะ 8 ไม้เข้ามานะคะ กะมันมีผลกระทบกับไอ้ธุรกิจของเราแน่ๆละในเดือนนี้ คุณอาจจะต้องประคับประคองไปก่อน เพราะว่าผลประกอบการ 7 เหรียญ 7 เหรียญมันอาจจะยังไม่ค่อยได้คุ้มค่าสักเท่าไหร่ หรือว่ามันมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เข้ามาที่ทำให้คุณจะต้องกำลังตัดสินใจ อะไรบางอย่างสำคัญสำคัญนั่นนะคะ ธุรกิจบางตัวเราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า หรือว่ามันมี เหตุการณ์ที่เราจะต้องพลิกแพลงอะไรบางอย่างเพื่อความอยู่รอดของเรา ก็มองว่าค่อยๆประคับประคองกันไปนะคะ แต่มีงานที่ยังมองว่ายังพอจะไปได้อยู่ เนี่ยก็จะเป็นดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ก็เป็นของสวยของงามก็ได้ ของกินก็ได้เนาะ แล้วก็พืชผักผลไม้ เกษตรอะไรแบบนี้นะคะ มองว่ายังโอเคอยู่นะ แต่สองดาบอะสองดาบมันอาจจะต้องอยู่ในโลกออนไลน์ไหม หรือว่าจะต้องขายในโลกออนไลน์ได้ แต่ถ้ามันเป็นหน้าร้านมันก็จะดูยากหน่อย เอาเป็นว่าหากท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะคะ แล้วมันมีปัญหาเปรี้ยงปร้างเข้ามาแบบนี้ ลองเอาเข้าโลกออนไลน์ดูเนาะ ลองดูนะคะ อย่างน้อยมันก็ทำให้คุณประคับประคองให้มันไปต่อได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้โดดเด่นมากเท่าไหร่ แต่คุณก็ยังได้สตังค์อยู่นะคะ ต่อมาธุรกิจส่วนตัวไปแล้วนะคะ ก็ต้องเป็นเรื่องเงินละ เรื่องเงินนะ 10 ใบนี้ โอเค มันจะมีพอสวยๆ ก็คือเนี่ยThe Empress เข้ามา The Empress เข้ามานะคะ มองว่าเรื่องของเงินน่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดีโดดสักเท่าไหร่เนี่ย 7 เหรียญเข้ามา มันยังดู มันยังดูไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่ แต่มี Empress เข้ามา ถ้าคุณขอความช่วยเหลือนะคะ เป็นผู้หญิงนะ มีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงได้ 2 ถ้าไม่ได้มีใครมาช่วยเหลือเราที่เป็นผู้หญิงนะคะ ในเดือนนี้ก็มองว่าคุณยังสามารถประคับประคองกันไปได้อยู่ แต่ให้ระวังค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดนิดนึง 8 ไม้ 8 ไม้มันคือค่าใช้จ่ายที่ไม่ค่อยคาดคิดเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ อุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารของเราก็ได้ เราอาจจะต้องโทรศัพท์เสียไหม คอมพิวเตอร์เสีย หรือว่าอะไรที่มันเป็นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้ว มันสามารถที่จะ คือมันมีผลต่อการทำมาหากินของเราอ่ะ มันอาจจะเสีย พอมันเสียปั๊บ มันจะต้องมีการเสียสตุ้งสตางค์ซื้อใหม่ไหม หรือว่ามีการซ่อมแซมใหม่ไหม อันนี้อาจจะต้องระวังเอาไว้นิดนึงนะคะ แต่ถ้ามันไม่ได้มีความสำคัญกับการที่เราจะไม่มีความสำคัญกับการทำมาหากินของเราอ่ะ ก็โอเค ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ต้องดูแลเรื่องของเงินไว้นิดนึงนะคะ ผู้หญิงนะ ผู้หญิงสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้นะคะ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือเรื่องเงิน แล้วจะวันไหนดีที่เป็นวันที่พูดคุยกันได้นะ วันอังคารนะคะ วันอังคารสวย โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีอวบๆหน่อย อวบๆขาวๆหน่อยนะคะ ช่วยเหลือได้ ช่วยเหลือได้ แล้วโชคลาภล่ะในเดือนนี้ โชคลาภในเดือนนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลยค่ะ เพราะว่าไอ้ที่เป็นอยู่ที่เราไม่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ย มันก็ยังจะต้องรัดเข็มขัดแน่นมากๆเลย เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ เอาจริงๆไม่ค่อยอยากจะให้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสักเท่าไหร่เลยนะคะ ต้องรอบคอบแล้วล่ะเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินผ่านไปต่อมาเป็นความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ ก็ยังเห็นความนิ่งความสงบของคุณอยู่นะ แต่การนิ่งการสงบแบบนี้เนี่ยบางคู่ย้ำบางคู่เท่านั้นเนาะกำลังอยู่ในขั้นพิจารณาอยู่หรือเปล่าคะว่าเราอยากจะไปต่อกับคู่ของเราอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเนี่ย8ไม้ 8ไม้มันอาจจะมีเรื่องราวหรือว่ามันมีเหตุการณ์เข้ามากระแทกกับความสัมพันธ์อยู่ ตอนนี้มันเห็นการนิ่งค่ะ เห็นการสงบนิ่ง แต่ยังไม่ได้เห็นการขาด ยังไม่ได้เห็นการขาดต่อกันเนาะ มันเป็นช่วงพักความสัมพันธ์ก็ได้ หรือเป็นการพิจารณาว่าเราจะเอายังไงต่อไปดี เพราะว่ามันถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งแรกละ มันเป็นครั้งที่2 ครั้งที่3แล้วเราถึงได้นิ่งแล้วค่ะ นิ่งเพื่อที่อยากจะพิจารณาและกำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้นะคะ ถ้ายังคงรักกันดีอยู่ มันก็ยังอยู่ตอบกันไปได้นี่แหละ หนึ่งดาบมันคือการตัดสินใจนั่นแหละค่ะ ว่าตัดสินใจเราจะไปต่ออย่างไรดี แต่ถ้ามันไปไม่ไหวแล้ว มัน มันดำเนินความรักความสัมพันธ์มันไปต่อกันไม่ได้แล้วเนี่ย ก็เดือนนี้อาจจะต้องมีการเด็ดขาดอะไรบางอย่างเนาะต้องตั้งรับเอาไว้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันกับคู่ของเราเนี่ยในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของคำพูดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเราหงุดหงิดกับเรื่องที่เราจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่เราเจอเรื่องงานก็ได้เรื่องเงินก็ได้มันมีความหงุดหงิดอยู่ในเป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้วอะไรมันก็ไม่ถูกหูถูกตาเราสักเท่าไหร่ก็ระวังเรื่องของอารมณ์ไว้นิดนึงแต่ถามว่ามันจะมีปัญหาอะไรใหญ่โตมากไหมก็ไม่ได้เห็นอะไรนะคะแค่การขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแหละเนาะต่อมาคนที่โสดล่ะคนโสดในเดือนนี้ ก็ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชาย <laughs> ถ้าคุณเป็นผู้ชายกำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะกำลังอยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่างหรือเปล่าเพราะว่ารอบตัวคุณเนี่ยมีผู้หญิงเข้ามาตั้ง3ใบเลยนะมี Empress เข้ามา ขอโทษค่ะ <laughs> คอแห้ง มี Empress เข้ามา1ใบแล้วก็มี Queen เข้ามาตั้ง2ใบแบบนี้เนี่ยเอาละ กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องเลือกกับอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าอันนี้ต้องระวังไว้หน่อยนะคะ8ไม้เข้ามามันอาจจะต้องมีสถานการณ์บีบให้เราจะต้องเลือกหรือเปล่าแล้วมันเลือกไม่ได้พอมันเลือกไม่ได้มันก็จะต้องนี่แหละค่ะนั่งมอง <laughs> นั่งมองแล้วก็รอบคอบเรื่องนี้เอาไว้นิดนึงเนาะสุภาพบุรุษนะคะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงล่ะคนโสดเป็นอย่างไรบ้างคนโสดในเดือนนี้นะคะ ยังไม่เห็นว่าคุณอยากจะเปิดใจกับใครสักเท่าไหร่เลยนะมันเหมือนกับว่าเราอยากจะโฟกัสไปกับสิ่งที่มัน เราเห็นว่ามันสำคัญจริงๆอ่ะณเวลานี้เนี่ยสองไม้นะคะบางท่านก็อยากจะมีธุรกิจเสริมหรือเปล่าหรือว่าบางท่านอยากจะวางแผนอะไรกับอนาคตยาวๆหรือเปล่าเนี่ยอันนี้มันอาจจะคุณอาจจะมองว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดก็เลยอยากจะไม่อยากจะเปิดโอกาสให้กับใครหรือเปล่าก็ไม่ได้เห็นว่า มีการเปิด <laughs> หัวใจให้กับใครนะคะคนโสดก็ค่อยๆไปก็ได้นะเอาจริงๆ The Empress เข้ามาอยู่ข้างๆเนี่ยมันก็พอจะมีใครเข้ามาแหละพอจะมีใครเข้ามาแหละแต่คุณอาจจะดูไม่ค่อยสนใจก็ได้นะคะคนโสดไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดูในเดือนอื่นๆก็ได้เนาะขออีกนิดนึงเนาะคือบางท่านเนี่ยกำลังอยากจะตัดสินใจเริ่มลงทุนอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าคะแต่คุณต้องลงมือทำจริงๆนะดูเหมือนว่าคุณยังลังเลอยู่เลยเอ๊ะว่าเราจะลงทุนอะไรยังไงดีไหมถ้าเป็นการเริ่มจากเล็กๆน้อยๆไปก่อนน่ะเริ่มจากการที่เรากลับมาดูตัวเราว่าเรามีคุณสมบัติเรามีทักษะอะไรบ้างเนี่ยค่อยๆทำไปก็มองว่าดีนะแต่อย่าเพิ่งผลีผลามนะคะอย่าไปลงทุนแบบเปรี้ยงปร้างนะเพราะว่า7เหรียญนั้นมันอาจจะยังไม่คุ้มเท่าไหร่เนาะอ้าวกลับมาในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้นะคะก็2ดาบนะมันเห็น อยู่ในช่องปากนิดหนึ่งอยู่ในช่องปากอาจจะเป็นฟันก็ได้นะคะเป็นร้อนในก็ได้นะคุณนอนดึกนะคุณกันเนี่ยคุณนอนดึกมากเลยนอนดึกในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องงานของเราที่เราจะต้องรับผิดชอบแบบยาวนานก็ได้หรือ เป็นความทุกข์ความเครียดของเราก็ได้ทำให้เรานอนไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยหลับเนี่ยมันก็จะส่งผลเป็นร้อนในก็ได้เรื่องปากเรื่องฟันเนาะต้องดูแลให้ดีนะคะ แล้วถ้ามันเป็นเรื่องอื่นๆก็ไม่ชัดเท่าไหร่นะไม่ชัดเท่าไหร่เอาเป็นว่าก็เห็นเฉพาะในบริเวณช่องปากเนาะจะเป็นแผลเป็นร้อนในได้หมดได้หมดก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะคะแต่ส่วนอื่นก็ยังเห็นแข็งแรงดีอาจจะทานเยอะนะเนี่ย <laughs> Impress เข้ามาอยู่ข้างๆนะคะอาจจะเครียดแล้วก็ทานเยอะก็เป็นไปได้ถ้าเกิดว่าหากท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของคอเลสเตอรอลใน เลือดอะไรอย่างเงี้ยในเส้นเลือดก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงเนาะและสุขภาพเรื่องอื่นๆก็ไม่ได้เห็นอะไรที่น่ากังวลเท่าไหร่นะคะอาจจะต้องเสียสตุ้งสตังค์น่าจะบอกไปแล้วเนาะว่าเรื่องของเครื่องมือสื่อสารเปลี่ยนโทรศัพท์ไหมหรือว่า โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้พรินเตอร์นะคะก็มีเรื่องที่ต้องเสียสตังค์เข้ามานิดนึงภาพรวมนะคะคุณการจ๋าในเดือนนี้เนี่ยเอาจริงๆไพ่ไม่ได้แย่ต้องบอกก่อนว่าไพ่ไม่ได้แย่แต่อาจจะเป็นตัวเราที่มันต่อสู้มาหลายยกแล้วอะหลายสนามแล้วนะคะมันทำให้เราไม่มีแรงอะมันหมดแรงที่อยากจะเดินต่อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรถ้าเกิดว่ามันเหนื่อยมันหมดแรงเนี่ยนิ่งเอาไว้ก่อนก็ได้นิ่งนะคะไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ทำต่อนะแต่มันเหมือนกับการที่คนเราอยากจะกระโดดไปข้างหน้านะคะก่อนที่จะกระโดดไปข้างหน้ามันก็ต้องเดินถอยหลังก่อนถูกไหมคะถอยหลังนิ่งแล้วก็ รวบรวมพละกำลังเพื่อที่จะวิ่งไปแล้วกระโดดเข้าไปข้างหน้าเช่นเดียวกันค่ะบางครั้งการนิ่งการหยุดพิจารณาเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราแพ้นะแล้วเรามันไม่ได้หมายความว่าเราจะไปต่อไม่ได้มันแค่พักเพื่อรวบรวมกำลังในการเดินต่อไปก็เท่านั้นเองถ้าเกิดว่าเหนื่อยมากนะคะก็พักเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะคุณการจ๋าเขาจะให้เสริมดูซิว่ามีอะไรแนะนำไหมต่อจากนี้ สำหรับผู้ที่เกิดลัคนาราศีกันในเดือนมิถุนายน 2564 นี้ โอ้สองไม้นะคะหากท่านใดที่กำลังอยากจะมีอาชีพเสริมอยากจะมีอาชีพเสริมนะกำลังเมียงเมียงมองมองอยู่แต่ว่ายังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะขออนุญาตแนะนำนะเนี่ย The Empress เข้ามานะแล้วดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์คือเรื่องของความสวยงามก็ได้เรื่องของของกินก็ได้เรื่องพืชพันธุ์ธัญญาหารสมุนไพรอะไรประมาณเนี้ยได้แต่ต้องค่อยๆย้ำค่อยๆไปนะคะเรื่องของความสวยงามอย่างที่บอกเนาะแล้วสองดาบนะคะสองดาบนี่มันคืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็ได้หรือไม่ก็เป็นเหล็กอะไรชิ้นเล็กๆน้อยๆได้ลองดูว่าเราสามารถจะทำอะไรได้บ้างนะคะก็ต้องค่อยๆนะอย่าเพิ่งลงทุนตูมตามอะไรไปเนาะ ถ้าเกิดว่าจะทำเป็นแบบของกินนะคะก็ ยุคนี้เนาะมันอาจจะต้องเอาเข้าโลกออนไลน์แล้วละ2ดาบแล้วก็ไม่ควรจะมีหน้าร้านเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีหน้าร้านลงทุนอะไรตูมตามไปเดี๋ยวจะเป็น7เหรียญแบบนี้เนาะต้องพิจารณานะคะ โอ้ก็ยังเห็นความ <laughs> เครียดอยู่เลยนะคะเอาเป็นว่าขอพูดไพ่ใบนี้ก่อนแล้วกันนะคะพูดต่อเนื่องจากเรื่องของความเครียด ความรู้สึกของเราดีกว่าความรู้สึกของเรานะคะ บางคนเนี่ยบางท่านนะคะ เรากำลัง สร้างตีกรอบให้กับตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าเอ่ยเรากำลังขังตัวเองให้อยู่ในความคิดลบๆของเราอยู่หรือเปล่าคะเข้าใจเนาะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกท่านก็เจออะไรที่มันเปรี้ยงปล้างเข้ามามีปัญหาอะไรเข้ามาแน่นอนแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าหัวใจเรา ไม่ดึงหัวใจเราขึ้นนะคะพลังเรามันก็ไม่มานะแล้วเราจะปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับสิ่งที่เราตีกรอบขึ้นมาหรือว่าจมอยู่กับอารมณ์ลบๆแบบนี้ตลอดไปเหรอคะมันไม่ได้มีประโยชน์เลยเนาะลองกลับมาพิจารณาดูนะคะเหมือนสองดาบเนาะนิ่งๆดูว่าสิ่งที่เราผ่านพ้นมาแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะค่ะมันไม่มีใครจะไป ควบคุมปัจจัยภายนอกได้แต่เรานี่แหละควบคุมปัจจัยภายในของเราเองได้ค่อยๆไปค่อยๆไปเนาะค่อยๆค่อยๆก้าวขึ้นมาแต่เอาตัวเราออกมาจาก การที่เราควบ เหมือนกับเราติดกับไอ้ความรู้สึกลบๆของเรานะคะเอาตัวเองออกมาก่อนเนาะแล้วคุณก็จะเห็นแสงสว่างเหมือนสองไม้แบบนี้เนาะ ไพ่ใบนี้นะคะ ก็มันดูเหมือนว่ามันแปลว่าการจบดีกว่าไพ่ใบนี้เนี่ยการจบแปลว่าการที่อะไรต่างๆที่มันหนักหนาสากรรจ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะจบไปได้เห็นไหมคะนี่มันโอ้ยชัดไหมเอ่ย มันมีรูปของ นาฬิกาทรายนาฬิกาทรายมันแปลว่าจบค่ะมันแปลว่าหมดเวลาถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้คุณมีความทุกข์มันมีความเครียดมันมีความเศร้าอะไรต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะจบไปนะคะมันมีโอกาสที่จะผ่านไปนะแต่คุณจะต้องไม่เหนี่ยวรั้งมันคุณจะต้องไม่เหนี่ยวรั้งมันนะคะแล้วถ้าคุณเอาตัวเองออกมาได้สถานการณ์มันกำลังจะคลี่คลายขึ้นไปในทิศทางที่ดีแล้วเนี่ยคุณจะได้พบแสงใหม่นี่คุณจะได้พบโอกาสอะไรดีๆใหม่ๆนะหนึ่งดาบเข้ามาคุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะแต่ก็ต้องไม่จมเจ้ากับความคิดลบๆของตัวเองเนาะไพ่ใบนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการไว้ใจ การไว้ใจเนี่ยไพ่ใบนี้เห็นไหมคะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่รู้เนาะ <laughs> มันเป็นเหมือนกับว่าคนในร่างเดียวกันเนี่ยมีสองร่างจะเป็นแม่พระก็ได้เป็น angel ก็ได้เนาะคะแล้วก็อีกข้างหนึ่งมันเป็น devil คือไพ่กำลังจะเตือนว่าถ้าคุณอยากจะไว้ใจใครในเดือนนี้ต้องดูแลให้มากเนาะต้องดูแลให้มากเหลือเกินนะคะการไว้ใจของเรามันอาจจะนำมาซึ่งใบนี้หรือเปล่า มันอาจจะทำให้เราทุกข์ใจเองก็ได้นะในเดือนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการเจรจาการติดต่อหรือว่าเป็นการ สัญญาอะไรกับใครเนี่ยในเดือนนี้ต้องรอบคอบให้มาก ไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งอย่างเนี่ยเดี๋ยวมันจะ ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ โดยเฉพาะเรื่องตังค์ <laughs> เรื่องเงินสำคัญที่สุดเนาะในเดือนนี้นะคะ ก็โดยคร่าวๆนะคะ คุณกันจ๋าในเดือนนี้เอาจริงๆไพ่ภาพรวมก็ไม่ได้เสียหายเท่าไหร่เนาะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ก็หวังว่าในคลิปนี้พอจะมีประโยชน์กับคุณกันบ้างเล็กๆน้อยๆก็ดีใจแล้วนะคะ หากท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกแล้วก็คิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์บ้างกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิดนึงเนาะขอบพระคุณมากๆนะคะ ดวงมันอยู่ในมือเราค่ะ คุณกันจ๋าดวงมันอยู่ในมือของเรา อะไรที่ดีเราก็มองแนวโน้มที่ดีไปแล้วก็ทำตามนั้น อะไรที่มันไม่ดี ไม่จำเป็นจะต้องเล่นตามดวงค่ะ เลี่ยงเอาเนาะเลี่ยงเอานะคะ ทุกอย่างมันอยู่ในมือของเราจริงๆแล้วล่ะ ก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ทุกๆท่านเลยเนาะขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ